สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแบบหัวฟูหน่อยนะครับ บางคนบอกว่าทำไมไม่ไปตัดผมนะครับ เดี๋ยวจะตัดอยู่นะครับ จะตัดอยู่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ไปตัดนะครับ ก็วันนี้นะครับมาทักทายกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ นางฟ้านะครับ นางฟ้าหรือนางฟ้าหลักกิโลนะครับ ผมก็ เก็บมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เก็บมาเล่าสู่กันฟัง เนื่องจากว่า หลักกิโลนะครับ หลังจากที่ อ่ะผมจะเริ่มเรียบเรียงนะครับ เรียบเรียงเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็คือว่านะครับ งวดก่อนวันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งกันยานะครับ มีคุณน้าท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง แฟนของท่านนะครับ ได้เสียชีวิตลงไปนะครับ จาก เหตุการณ์แบบยิงกันนะครับ ยิงกันนี่ผมไม่ไม่ไปก้าวล่วงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ทีมงานได้ไปทำข่าวนะครับ ไปทำข่าวพอดี หลังจากก่อน ก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ เคยชวนนะครับ แฟนนะครับ คนที่เสียชีวิตเคยชวนนะครับ ว่าจะ พาไปขอเลขนะครับ ขอโชคจากหลักกิโลนะครับ แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก่อนนะครับ เลยได้เสียชีวิตไปนะครับ พอหลังจากที่เสียชีวิตไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ผ่านมาพักหนึ่งช่วงหนึ่งก็ได้มีการนะครับ ไปเข้าฝันนะครับ ไปเข้าฝัน ภรรยาของตัวเองนะครับ บอกว่า ถ้าอยากมีโชค ถ้าอยาก ถูกเลขนะครับ ให้ไปที่หลักกิโลเมตรนะครับ ที่เคยชวนกันไว้นะครับ ก่อนหน้าที่ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงเลยนะครับ ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะเชื่อผมไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ผมก็พูดมาจากใจนะครับ ก็รู้มาอย่างนี้ก็พูดมาอย่างนี้นะครับบางคนบอกว่าแต่งเรื่องแต่งนิยายเก่งอะไรผมไม่โกรธนะครับ ผมไม่โกรธว่ายังไงผมทุกคนนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเชื่อ และไม่มีสิทธิ์ที่จะเชื่อ เออตกลงเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับ พูดไปพูดมาผมก็งงตัวเองนะครับ พูดไปพูดมาผมก็งงตัวเองนะครับ หลังจากที่เดินทางนะครับ ทีมงานก็ได้พา คุณน้าท่านนั้นนะครับ ไปขอเลขหลักกิโลนะครับ แล้วก็ แกจะเป็นคนนะครับ จากที่ผมได้ถามท่านนะครับ แกจะเป็นคนที่มีเซนส์นะครับ มีเซนส์คล้ายๆว่ามีสัมผัสที่หกนะครับ เขาเรียกสัมผัสคนมีเซนส์นะครับ มีเซนส์เกี่ยวกับเรื่อง ภูตผีปีศาจหรือเรื่องวิญญาณนะครับ ผมถามแกมานะครับ แกบอกแกมีเซนส์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นไปก็ได้มีการไปจุดธูปนะครับ ธูปที่ได้ก็ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับ พอดีไปตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายมันเก้าเจ็ดนะครับ มันตรงนะครับ แต่หลายท่านก็บอกว่าเก้าเจ็ด ก็บางคนก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บางคนก็นำไปซื้อเลขท้ายเลขหน้า บางคนก็ถูกกันเยอะนะครับ ถูกกันเยอะ ทราบข่าวว่าถูกกันเยอะ พอหลังจากนั้นมานะครับ หลังจากหวยออกมาก็ จอมปลวกหายไปนะครับ จอมปลวกหายไปนะครับ มีผู้ไม่หวังดีนะครับนำจอมปลวกนะครับ ไปโยนทิ้งนะครับ ไปโยนทิ้ง ลงทุ่งนานะครับ มีคนเดินไปเจอนะครับ ก็เลยมีการเก็บกลับมาไว้นะครับ เก็บกลับมาไว้ที่เดิม ก็ทำให้ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็รู้สึกว่าเสียใจนะครับ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คนที่ก็บอกว่าโอ้ไม่น่าทำนะครับ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้นะครับ เราก็ไม่ทราบนะครับ ว่าใครเป็นคนทำนะครับ แต่ชาวบ้านก็ทำยังไงได้นะครับ แล้วก็บางคนก็ถามมาว่าศาลนะครับที่ตั้งอยู่ที่นั่นนะครับ หายไปไหนนะครับ ศาลได้มีการย้ายไปไว้ที่บ้านของคนที่ซื้อนะครับ ซึ่งชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ ได้มีการย้ายศาลกลับไปนะครับ ย้ายศาลไว้ไว้ที่บ้านเขานะครับ เพื่อป้องกันนะครับ กลัวมือที่สามนะครับ มาพังศาลอีกนะครับ ก็คือตอนนี้ที่หลักกิโลก็คือไม่มีศาลนะครับ ไม่มีศาลไม่มีจอมปลวกนะครับ ก็มีแต่แค่เศษจอมปลวกที่แตกอยู่นะครับ ที่แตกอยู่ หลายคนก็ เดินทางนะครับ ก็ไปขอตามปกตินะครับ ไปขอตามปกติ นะครับ บางคนก็ยังเชื่อนะครับ ที่ผมไปนะครับ ผมไปมาสองรอบสามรอบแล้วนะครับ หลังจากที่จอมปลวกพังไปนะครับ ก็ บางคนก็เพิ่งทราบข่าวนะครับ เพิ่งทราบข่าวก็มาเห็นบางทีมาก็มาครั้งแรกก็บอกว่าโอ้ไม่น่าทำนะครับ ไม่น่าทำ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ผมได้ไปจุดธูปนะครับ เสี่ยงทายจากท่านนะครับ เลขธูปที่ได้นะครับ ศูนย์สี่แปด นะครับ รู้สึกว่า ศูนย์สี่แปด เนี่ยมันจะออกเพื่อนบ้านติดๆๆกันหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าวัน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะมาถึงนี้เดี๋ยว เราก็ค่อย มาลุ้นกันนะครับ ว่ามัน จะออก หรือไม่ออกอย่างไรนะครับ แต่ว่า ตามที่ผมฟังมานะครับ ทางภรรยานะครับ มีเซนส์นะครับ บอกว่า คนที่เฝ้าอยู่ที่นั่นนะครับ พูดจาไม่เพราะ นางฟ้านะครับ นางฟ้าเขาบอกว่ามีคนพูดจาไม่เพราะ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนพูดเองเออเองนะครับ เป็นเซนส์นะครับ บอกว่า นางฟ้าพูดจาไม่เพราะนะครับ พูดจาไม่ว่าคนที่อยู่นั่นพูดจาไม่เพราะนะครับ แล้วจะทำให้ เลขมันไม่เข้านะครับ คล้ายๆว่า ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะครับ คล้ายๆว่าทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง อันนี้ผมไม่ไม่ขอยุ่งนะครับ ไม่ขอยุ่งนะครับ ว่าใครทะเลาะกัน ใครโกรธกันเกลียดกันยังไงนะครับ เพราะผม ผมบอกไว้แล้ว ผมเป็น เป็นคนกลางนะครับ ผมเป็นคนกลาง ผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับ มีหน้าที่นำเสนอทุกท่านนะครับ สำหรับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็โปรดใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจนะครับ บางคนก็บอกว่านะครับ นางฟ้าได้ย้ายออก ไม่ได้อยู่ที่หลักกิโลแล้วนะครับ นางฟ้าไม่ได้อยู่ที่หลักกิโลแล้ว บางคนก็ว่ายังอยู่ที่หลักกิโล บางคนก็ว่าไปกวนนางฟ้าบ่อย นางฟ้าหนีไปแล้วนะครับ นางฟ้าหนีไปแล้ว บางคนก็ว่านางฟ้าหนีไปแล้วนะครับ สำหรับเลขหลักกิโลนะครับ เลขหลักกิโล หลายคนก็ยังคงตามนะครับ หลักกิโลนะครับ ซึ่งนะครับด้านหน้าจะเป็นเลขแปดนะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ จะเป็นแปดเจ็ดนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น สอง สอง หก แล้วก็แปดนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับที่ยังไม่ออกนะครับ ตัวเลขที่ยังไม่ออกก็คือ สองแปดนะครับ สองแปดยังไม่ออกนะครับ สองหกก็ยังไม่ออก เจ็ดสองก็ยังไม่ออกนะครับ แต่ที่ผมดูมานะครับ ดูมาแล้วก็มีการเช็คตัวเลขเช็คสูตรเช็คคำนวณนะครับ หลายๆที่นะครับ เขามั่นใจนะครับว่าแปดน่าจะอยู่ยันสิ้นปีนะครับ อันนี้จริงไม่จริงแน่แท้แต่ประการใดนะครับ ทางผมเองก็มีหน้าที่แค่นำเสนอนะครับสำหรับ เป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับ ที่จะลุ้นที่จะเสี่ยงนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับ ผมย้ำอยู่เสมอว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าใครชอบเลขหลักกิโลเมตรก็เล่นเฉพาะหลักกิโลเมตรไปเลยนะครับ จะได้ไม่สิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็เอาที่อื่นมาจับใส่กันนะครับ สมมติว่าหลักกิโลมีเลขเจ็ดกับเลขแปดใช่ไหมครับ เลขแปด แปดนี่มาประจำเอา ก็เอาแปดอะไรล่ะครับ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า ก็ว่ากันไปนะครับ หรือไปได้สูตรมาจากไหน ก็เอามาใส่กันนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า จะตามนะครับ ยิ่งนะครับ หลักกิโลโดนทำร้ายนะครับ ไม่ใช่จอมปลวกนี่ ไม่ใช่หลักกิโลโดนทำร้ายนะครับ นางฟ้าจอมปลวกนะครับ บางคนก็ว่านางฟ้าเนาะ โดนทำร้ายอย่างนี้ ตัวเลขยิ่งจะเข้านะครับ ยิ่งจะทำให้สามารถ ล้มเจ้ามือได้นะครับ อันนี้ผมก็พูดตามเขานะครับ <laughs> ไม่ใช่ผมก็ว่า ใครเจ้ามือไม่เจ้ามือผมไม่ไม่ทราบนะครับ ก็คือว่าทางผมนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ ย้ำนะครับ ขอย้ำนะครับ บางคนบอกว่าทำคลิปไม่สนับสนุน แต่ว่าให้สนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างน้อยเงินภาษีมันก็หมุนเวียนกลับมาหา พี่น้องประชาชนเรานะครับ เงินภาษีที่ซื้อไปนะครับ อย่างน้อยก็กลับมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ ก็แต่ว่า ผมได้มีการเช็คแล้วนะครับ เช็คแล้วเรียบร้อยแล้วว่า ทางผู้ถูกเลขนะครับ ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ จะได้มีการมี เดินทางมานะครับ มาขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านต้องจับตาให้ดีนะครับ ว่าตัวเลขที่จะเสี่ยงทายนั้นจะได้ตัวไหน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จะได้ตัวไหนจะเข้าหรือไม่เข้าแต่อย่างไร เดี๋ยว หากมีเหตุการณ์ความคืบหน้าคืบหน้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ รายงานให้ทุกท่านทราบนะครับ แต่ผมย้ำนะครับ แต่ว่าทางทางคนที่มานั้นบอกมีเซนส์นะครับ ที่แฟนเขาเสียชีวิตนะครับ บอกว่า เกิดจากนะครับ แบบคล้ายๆว่านางฟ้าไม่พอใจนะครับ นางฟ้าไม่พอใจ ไม่พอใจที่พูดจาไม่เพราะนะครับ นางฟ้าไม่พอใจผู้ดูแลนะครับ ว่ามีคนพูดจาไม่เพราะนะครับ ตัวเลขอาจจะไม่เข้าอีกต่อไปก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ จริงไม่จริงแต่อย่างไรนะครับ ผมก็ฟังมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ใช่ฟังมาเราก็ฟังมาจากปากเขานั่นแหละครับ แต่วันที่จะไปบวงสรวงหรือไป ไปบนนะครับ ก็วันไหนเดี๋ยวเราผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ แต่ว่าท่านบอกว่า นางฟ้าไม่ชอบใจคนที่ดูแลนะครับ บอกว่าพูดจาไม่เพราะนะครับ นะครับ ตามนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวได้ตัวเลขตัวไหนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่นะครับ สิบหกนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมจะย้ำตัวเลขให้บ่อยๆแล้วกันนะครับ สิบหกนะครับ กันยายนนะครับ ตัวเลขที่มาแรงนะครับ มีหลักแปดนะครับ หลักแปด หลักสี่ หลักหกนะครับ มีหลักแปด หลักสี่ หลักหกนะครับ ก็ถ้าใครชอบตัวไหนนะครับ แต่ว่ามันไปตรงนะครับ มันไปตรงกับหลักกิโลพอดีนะครับ สูตรเลขสามตัวนี้เป็นเลขคำนวณออกมาเรียบร้อยนะครับ สูตรเลขคำนวณออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเดินทางจะเช็คดูจากหลายๆอาจารย์อีกหลายๆคนนะครับ ว่าตัวเลขแปด หก สี่จะมาจริงหรือไม่จริง แต่งวดนี้ สี่มาแรง หกก็มาแรงนะครับ ตามด้วยแปดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะครับ สำหรับตัวเลขนางฟ้านะครับ คอยจับตาดูนะครับว่าตัวเลขที่จะได้เป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับ ก็หวังว่างวดนี้มันจะเข้าเหมือนทุกงวดนะครับที่ผ่านมา แต่ผมขอย้ำนะครับ งวดที่สองมันอาจจะเคลื่อนนะครับ ผมกลัวมันจะเคลื่อนนะครับ ถ้าได้มา ตรงๆมาปุ๊บมันอาจจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันเข้าเต็มๆเลยนะครับ มันเข้าเต็มๆเลย ก็อยากให้ทุกท่าน ซื้อก็อย่าลืมขึ้นอย่าลืมลงนะครับ กินข้าวก็อย่ากินคำเดียวนะครับ อย่างที่แม่หมอหลายคนที่บอกว่ากินข้าวก็อย่ากินคำเดียวนะครับ มีเดินขึ้นเดินลงนะครับ ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ เดี๋ยวตับจะแตกนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ก็นำตัวเลขของนางฟ้าหลักกิโลนะครับ แล้วก็เรื่องที่ของเกี่ยวกับนางฟ้าบอกว่า คนดูแลพูดจาไม่ค่อยเพราะนะครับ อันนี้นางฟ้าสื่อมาถึงนะครับ สื่อมาถึงคนที่ ไปเอาเลขถูกงวดที่แล้วนะครับ อันนี้เชื่อไม่เชื่อ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับ บางคนอาจจะชอบใจหรือไม่ชอบใจนะครับ ผมก็ย้ำอยู่เสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าปกติผมก็เป็นคนที่เดินทางอยู่แล้วนะครับ ผมเดินทางอยู่แล้ว ผมชอบลุ้น ผมชอบเสี่ยงนะครับ ถูกไม่ถูกผมก็ลุ้นก็เสี่ยงนะครับ บางคนนะครับ ผมถ้าผมมีค่าน้ำมันรถผมก็จะเดินทางไปไกลหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากจะช่วยผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องโอนเงินมาให้ผม ผมจะไม่ใส่เลขที่บัญชีเข้าไปในช่องนะครับ จะไม่มีการใส่เลขที่บัญชีและไม่มีการ ขอบริจาคค่าน้ำมันรถนะครับ ถ้าอยากช่วยผมก็นำเงินไปบริจาคที่ไหนก็ได้นะครับ ไปทำบุญไปทำอะไรกันนะครับ ให้กับใครก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องถามนะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรไม่ต้องถามผมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องถามไม่ต้องช่วยค่าน้ำมันนะครับ ก็ให้ทุกท่านเอาไปทำบุญนะครับ ช่วยใครก็ได้นะครับ ทำแล้วมีความสุขนะครับ ผมก็มีความสุขด้วย ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะโชคดีนะครับสำหรับตัวเลขหลักกิโลงวดที่จะมาถึงนี้ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าตัวเลขจะได้ตัวไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจตลอดนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยไว้ไว้ณโอกาสนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ